เนื้อนาบุญที่พี่มี่ทำแล้ว มันได้ผลแบบเห็นชัดมากๆเลยนั่นก็คืออยู่พี่มี่ก็ได้รับการดลใจให้โอนเงินให้พ่อกับแม่ทุกวัน เพื่อที่จะเป็นการตักบาตรให้กับพระในบ้าน วันละ ห้าสิบ บาท ซึ่งณตอนนั้นพี่มี่มีปัญญาแค่นั้นจริง ๆ การที่พี่มี่โอนให้พ่อกับแม่วันละ ห้าสิบ บาท พี่มี่โอนไปด้วยความรักความรู้สึกดีกับการที่ได้โอนเงินให้พ่อกับแม่โดยไม่มีคำว่าอาย พี่มี่อ่ะโอนให้ด้วยใจที่รู้สึกว่าดีใจจังเลยที่วันนี้มีเงินโอนให้พ่อกับแม่ ดีใจจังเลยที่ได้โทรหาพ่อกับแม่และให้พ่อกับแม่ได้อวยพรทุกวัน ข้าพเจ้าขอโอนเงินจำนวนนี้ ฟังนะพี่มี่ไม่ได้พูดว่าเงิน ห้าสิบ บาท ภาษาที่เราพูดมีผลกับความรู้สึกของเรา เพราะพี่มี่รู้ไงว่า ห้าสิบ บาทอะสำหรับตอนนั้นมันคือมันน้อย แต่พี่มี่อะรู้สึกมันมากกว่านั้น คือการที่พี่มี่ได้โทรหาพ่อกับแม่ทุกวัน มันเลยทำให้พี่มี่พูดว่าลูกขอโอนเงินจำนวนนี้ให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้า มีเงินกิน มีเงินใช้ มีเงินเก็บอย่างง่าย ๆ สบายๆ ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้า มีความสุขกับการที่ลูกคนนี้ได้กตัญญูรู้คุณ ขอให้เงินจำนวนนี้อำนวยความสะดวกให้กับบิดามารดาของข้าพเจ้าด้วยเถิดแล้วก็สาธุแล้วก็กดโอนปึ้ง ถ้าพี่มี่จำไม่ผิดนะประมาณ สอง เดือนนี่แหละ พี่มี่โทรทุกวันโทรทุกวันจนข้างในมันอิ่มมันเต็ม มันหลั่งไหลให้พี่มี่เป็นเจ้าของธุรกิจชานมไข่มุกทันทีค่ะ